ครับสวัสดีครับ <coughs> จะมาเล่นไหมครับให้ดูนะครับ ก็ เอ่อ เล่นสักหนึ่งครั้งนะครับ ก็ เดี๋ยว ไม่รู้จะพูดอะไรครับ ขอเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวขอปิดกล่องให้เสร็จก่อนนะครับแล้วจะเล่นครับ เดี๋ยวขอดูความสามารถตัวใหม่กันนะครับ แข็งทำอะไร พลังแห่งของ ไม่เอาครับก็ ใช้ตัวนี้ครับก็ เปิดมาอีกกล่องครับ เปิดหนึ่งครับได้ตังค์ครับ ได้ตัวใหม่ครับ ได้คุกกี้ครับ ได้นางฟ้าตัวเล็กครับไปอัปเกรดครับ อัปเกรดเราเลเวลนะครับ นางฟ้าเราเลเวลสี่นะครับก็ ก็จะเล่นแล้วครับ ไปแล้วครับ จะมาลองเล่นดูครับจะได้ที่กี่นะครับ ก็น่าไม่น่าจะได้จุดท้ายแล้วมั้งนะครับ เอ้ยไม่ได้ดูครับขอโทษครับ ดูแม่อยู่นะครับขอโทษครับ เชียว คำนับด้วยครับ เฮ้ยอืออืออือ รับด้วยนะครับระวังชน ระวัง ระวังเฮ้ยเกือบไปแล้วครับ ก็ น่าจะไม่เกินประมาณสิบ สิบสี่นาทีนะครับสิบสี่นาทีครับ ก็ เล่นสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็จะไปนอนนะครับ ดึกแล้วครับ แต่ตอนนี้โคตรเสียวครับ เสียวไส้มันพุงครับ ไม่เข้าใจกันนะใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ยที่นี่ เอ้ยไม่ถึงไม่ถึงแน่ เก็บก่อนนะครับมีอะไรมาอุ้ย ตายละ ตายเร็วนะครับผมอะผมเล่นกระจอกมากเฮ้ยอย่านะอย่า เฮ้ยเอือตกจนได้ครับ ก็จะเล่นแบบไม่ขี้โกงสักเท่าไหร่นะครับ เล่นไปเรื่อยๆครับ กระโดดกระโดดกระโดดเอ้ย ก็สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นก็ลองโหลดเล่นดูนะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเสียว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  ก็เป็นเกมที่สนุกนะครับ อัปเดตจากภาคเก่านะครับ เดี๋ยวขอตั้งสมาธิไม่พูดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหลงลุกหลงครับ ตัวทีครับไปละ ได้ โบนัสนะครับ ขึ้นข้างบนดีกว่านะครับ ก็ตัวซอมบี้มีความสามารถในการฟื้นคืนชีพนะครับ เดี๋ยวพี่จะเล่นต่อนะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเพชรโยนะครับ วิ่งครับ วิ่งโลดครับ วิ่งโลดครับโลดครับ โลดครับโลดครับ เสียวไส้ หมันพุงโอ้ หัวใจมานี่หน่อยจะตายแล้ว โอ้ตายก่อนนะครับ โอ๊ยโอ๊ยเสียวโอ๊ยเสียว ไอโดนชนไม่เป็นไรนักนะครับแต่ถ้าพลัดนี่คือผม แพ้เลยนะเอา แพ้แล้ว ได้ที่สามครับผม มีคน ผมว่าผมน่าจะได้ที่สี่ถึงที่หก แต่แถวนี้ครับไม่น่าจะตกแล้วล่ะ นะก็ เล่นต่อนะครับ ก็มีเพื่อนแนะนำให้ใช้ คุกกี้รสเอ่ออะไรวะ คุกกี้สตรอเบอรี่เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับ โอ๊ยเสียวครับเสียวครับเสียวครับ เสียวครับเสียวครับเตะเตะเตะ ดี คำนับ ด้วยครับคำนับสมอเรือนะครับโคตรเทพ กระโดดเออติดหมดครับเอ้ยเสียว ตัวเลือดของเราเหลือมากขนาดไหนครับชนไม่เป็นไรครับ ตกลงทีเดียวก็ตายเลยนะครับ เอาเห็นไหมครับ
นอนได้แล้วเด็กนักเรียน
ก็ พี่อุดหูนะครับก็ ถ้าพูดเบาเกินไปก็ขอโทษด้วยนะครับ เอ่อขอไม่พูดนะครับตั้งสมาธิกับเกมครับ โอ๊ยโอ๊ยเอือกตายจนได้ครับ อย่าว่าพี่กากนะน้องพี่รู้ตัว ที่ห้าแล้ว เห็นไหมครับ ปรากฏการณ์งานงอกครับ เจ็ดนาทีเลยเหรอครับเร็วมากนะครับ เอาจริงนะครับจะไม่พูดอะไรนะครับขอโทษด้วยนะครับถ้าไม่พูดนะครับ ก็สำหรับใครที่มาดูแล้วกดติดตาม ก็ในคลิปไม่มีอะไรให้ดูนะครับก็เพิ่งลงเป็นครั้งที่สองแล้วครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับ วันนี้ขอเล่นต่อแป๊บหนึ่งนะครับ มันใกล้จะหมดเวลาแล้วครับแล้วแล้วครับ เอื้อ ถ้ามีคำยงคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยว ไปสุ่มวงล้อด้วยนะครับ ก็ดูดูแล้วน่าจะได้สุ่มนะครับ หัวใจครับเกือบตายแล้วครับ โอเคครับถึงด่านนี้ครับเสียงโคตรอื้อนะครับ เอือกขอโทษครับ อุ๊ยเกือบแล้ว กระโดดครับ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  ก็ ฝากติดตามกด subscribe อะไรด้วยนะครับ เพราะพี่รู้สึกว่าพี่จะตายเร็วๆนี้นะครับ ไม่ตายก็หมดเวลาก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะเจอคนเก่งด้วยนะครับ สู้ไม่ไหวครับ คะแนนห่างชั้นกันโคตรโคตรโคตรครับ หัวใจครับ โอเคครับผ่านแล้วไม่ได้เกครับ แสบหูครับ เฮ้ย ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ พิมพ์ไว้ข้างล่างนะครับ เพราะพี่ก็เพิ่งเล่นไม่นานนะครับ ก็ไม่ได้เก่งอะไรนักหนานะครับก็เล่นตามภาษีภาษา ของพี่นะครับก็ขอโทษด้วยนะครับ อุ้ยงานงอกละอึ ได้ที่ห้าครับได้สี่ครับ โอ้ได้เข็มที่สี่ เอออย่างนั้นก็โอเค เล่นอีกสักรอบนึงน่าจะไม่ทันแล้วนะครับ เอ่อ เรื่องการวิ่งของคุกกี้นะครับ ขอส่งล้อเทนแล้วกันนะครับ ไหนเต็มขีดครับ ขอได้กล่องหิมะขอได้กล่องนะ เฉียดครับ อืม ก็ถือว่าดีครับ สักแป๊บหนึ่งครับ ก็ได้ที่สี่นะก็ตามสัญญาของพี่พี่บอกว่า ได้ ได้น้อยกว่า ที่หกนะ ก็ถ้ามีคนดูมาก พรุ่งนี้นะครับพี่จะมาดูครับถ้ามีคนดูมากกว่าเออห้าสิบคนพี่จะเล่นต่อนะ เอาจริง ถึงจะเปลืองเน็ตพี่ไปนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับก็จะเล่นต่อครับ แต่ถ้าไม่ถึงนี่พี่นานๆเล่นครั้งนะ ก็จะเป็นเป็นตอนๆแล้วกันนะครับ นี่ครับมีเพื่อนพี่ด้วยครับนี่ครับ คนหนึ่งครับ คนนี้ครับ อะไรครับโอเคครับ นี่ครับ หา ประลองท้าท้าประลองนะครับ ก็เดี๋ยว ไม่แน่รอบหน้าเลยพี่มาท้าเขานะครับเขาเก่งกว่านะครับเขาเล่นก่อนนะครับ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ถ้ามีเสียงเออก็ขอโทษด้วยนะครับ มาดูกันครับได้กี่ครับ ที่สี่ครับ ก็ดีแล้วครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดี